สนุกนี่อาจารย์โยม วันนี้ชุมชนดอนม่วง วันนี้ดอนม่วง วันนี้ชุมชนดอนม่วงนะครับ วันนี้ชุมชนดอนม่วง วันนี้เด็กวัดใครไปเอาน้ำขวดหลวงพ่อไปครับ วันนี้น้ำขวดเอาไปตั้งไว้น้ำขวดหายครับ พระไม่มีน้ำขวดฉันครับ วันนี้เด็กวัดใครไปมือซนครับ ไปเอาน้ำขวดหลวงพ่อไปกินก่อนนะครับ บาปนะครับ ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ วันนี้หลวงพ่อโอ๊คมาบอกว่า น้ำขวดที่ไปตั้งเอาไว้หายไปนะครับ พระก็เลยไม่มีน้ำขวดดื่มนะครับ ไม่น้ำทานนะครับ ไม่รู้จะเป็นฝีมือเด็กวัดหรือใครก็ไม่รู้นะครับ
น้ำขวด
น้ำโค้กน้ำโค้ก กาแฟอยู่แต่น้ำโค้กหาย เอาไปตั้งไว้พระไปเรียนว่าเป็นไร โมทนาสาธุวันนี้ชุมชนดอนม่วงนะรวมใจมาสร้างบารมียิ่งใหญ่ถวาย มหาทานแก่พระสงฆ์นะครับ วันนี้มีใครบ้าง มีโยมพี่ แล้วก็ญาติโยมหลายโยมด้วยกันพี่พิสมัยโยมสมสวย แล้วก็ โยมแม่มุ่งเนาะ แล้วใครอีกนะคนที่สามแม่อะไร ฮะ โยมนิดเนาะ
โยมนิดโยมรักษา
แล้ว คนที่ห้าละ
อาสาเล็ก
ฮะ คนที่ห้าโยมเล็กคนที่หกใครจ้ะ โยมสมจิต สาธุโมทนาสาธุแม่สุภาพไปได้มานะ
เป็นหนา
ส่งตัวแทนมา
ฝากของมาอยู่จ้ะ
จ้าได้จ้าโมทนาสาธุมา